ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย3 โมงแล้วแต่ว่ามืดแล้วนะทุกคนเริ่มมืดเริ่มไม่มีแสงแล้ว วันนี้เบลก็เลยจะพาทุกคนมาเข้าครัวสวมวิญญาณแม่บ้านอิหร่านอีกเช่นเคยวิญญาณเรากลับเข้าร่างแล้วนะทุกคนวันนี้เราจะมาทำอาหารเย็นให้ลูกให้สามีกินกัน เมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือรูเบียโพโลเป็นเมนูประจำ สไตล์ของเบลเลยที่เบลชอบทำให้พ่อบ้านกินแล้วก็เด็กๆกินเนาะมันมีเราเอาถั่วเอาเนื้อไปผัดแล้วก็มาคลุกกับข้าวแล้วข้าวไปหุงก็คือมันมีประโยชน์อะเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีมันมีทั้งถั่วทั้งเนื้อทั้ง ครบรสอะทุกคนปรุงรสก็ไม่ได้มากมายมันก็มีแค่ผงขมิ้นเกลือพริกไทยแค่นั้นพริกไทยใส่ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ใส่ซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นแล้วเราก็เอาไปผัดคลุกกับข้าวแล้วเราก็ไปหุงแค่นี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเป็นเมนูง่ายๆรวดเร็วทันใจนะวันนี้ขี้เกียจไม่รู้จะทำอะไรให้ลูกให้ผัวกินก็นึกอะไรไม่ออกก็ลูเบียพะโลลูเบียพะโลแค่ก็เอาถั่วไปผัดกับเนื้อแค่นั้นจบจ้ะแล้วก็ไปหุงข้าวก็เลยนี่วนลูปอยู่เมนูเดิมไม่รู้จะหันไปไหนแกงถั่วผัดถั่วอยู่อย่างเงี้ยหุงข้าวใส่ถั่วจ้ะล่าสุดนี่เบลกลายเป็นคนอิหร่านไปแล้วทุกคนแต่ว่าเบลเกิดผิดประเทศแค่นั้นเองไปเกิดที่ประเทศไทยเนาะจริงๆก็เป็นคนอิหร่านนั่นแหละแต่เบลโกหกทุกคนว่าเบลเป็นคนไทยนะทุกคน หลายคนก็ยังจะไม่รู้ว่าเบลเป็นคนอิหร่านเพราะล่าสุดลำไส้เบลนะก็คือ ไม่ย่อยอาหารแบบไทยแล้วจ้ะย่อยแต่อาหารอิหร่านอย่างเดียวก็คือท้องเบลถ้ากินอาหารไทยเข้าไปก็ อืดมากทุกคนท้องอืดแบบชนิดแบบโอ๊ยอะไรวะปวดท้องแบบอืดต้องกินยาถ้ากินอาหารไทยนะแต่ว่าถ้ากินอาหารอิหร่านเข้าไปก็คือดีไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแต่ถ้าเรากินเยอะมันก็คือมากก็ยังป่วยอยู่เนี่ยแหละทุกคนคิดอยู่ว่าถ้าเบลกลับไปเมืองไทยถ้ากินอาหารไทยไม่ได้เบลก็คงจะเสียใจมากๆเลยนะทุกคนถ้ากินแล้วได้ไปหาหมอแล้วก็คือจะแบบคงจะต้องทำอาหารอิหร่านกินที่เมืองไทยนะถ้ามันยากขนาดนั้นคงจะกินได้แต่ไข่ต้มนั่นแหละคิดว่านะถ้าไปเมืองไทยรอบนี้โอ้เสียใจทุกคนแต่ก็โชคดีที่เรายังทำอาหารอิหร่านเป็นเพราะเราแบบ ได้เรียนรู้มาจากแม่ย่าเยอะมากการทำอาหารอิหร่านเนาะเราเรียนรู้มาเยอะเราแบบครูพักลักจำมาเยอะแล้วก็เลยเราก็เลยไม่ยากในการใช้ชีวิตที่เมืองไทยแน่นอนพูดถึงเรื่องแม่ย่านะทุกคนเมื่อก่อนที่เบลอยู่บ้านแม่ย่าเนาะเบลก็เรียนรู้การทำอาหารอิหร่านจากแม่ย่านี่แหละเวลาที่แม่ย่าทำกับข้าวเนาะเบลก็จะไปยืนเป็นลูกมือเวลาแกใช้ไปเอานู่นมาให้หน่อยเอานี่มาให้หน่อยเอาฝาหม้อมาให้หน่อยเอาหม้อมาให้หน่อยมันคือการเป็นแบบเรียนทั้งภาษาอิหร่านไปด้วยเรียนรู้ภาษาอิหร่านไปด้วยแล้วก็การทำอาหารไปด้วยอาหารอิหร่านก็คือทำแบบครั้งสองครั้งก็คือเราก็จำได้เลยบางอย่างมันก็ทำไม่ยากเนาะ
ติดหรือยังโทรศัพท์ติดหรือยัง ทำไมเล่นเยอะจังเลยวันนี้โทรศัพท์อ่ะ
อย่างลูเบียพะโล้อย่างเงี้ยเบลก็ทำบ่อยทำแบบแตกต่างกับแม่ย่าเลยแม่ย่าแกจะไปแกงแล้วก็เอามาหุงอันนี้มันหลายขั้นตอนเบลก็ไม่ทำเบลก็
Huh? Even Why تلفن baby big big?
มาผัดผัดผัดแต่ก็ครูพักลักจำหลายอย่างจากแม่ย่าอย่างที่แกสอนมาหลายสิ่งหลายอย่างบางอย่างทำไม่เป็นก็ถามสามีเพราะสามีทำกับข้าวเก่งเวลาที่เบลกลับไทยนะก็คือไม่ต้องทำอาหารไว้ในตู้เลยเพราะว่านางก็ทำกินเองนางก็จะทำตั้งแต่ตอนเช้าใช่ไหมตอนเที่ยงนางก็จะเอาทำไว้เลยเช้ากลางวันเย็นนางก็จะ
Huh? Sinopa. Ja.
standby ไว้ในตู้เย็นของนางนะ
New دارم رستوران new.
เบลถามนางแล้วว่าถ้าเบลกลับไทยให้เบลทำกับข้าวใส่ช่อง freeze ไว้ให้ไหมนางก็บอกไม่ต้องเดี๋ยวทำกินเองนางก็บอกอย่างนี้เพราะสงสัยเบื่อเหมือนรสมือเบลทุกคนนางบอกไม่ต้องไม่ต้องพูดเสียงดังนะแบบไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวทำกินเองนางพูดอย่างนี้เลยนะทุกคนเหมือนไม่อยากกินอาหารที่เราทำอ่ะคือเหมือนเบื่อทุกคนเบื่อเริ่มเบื่อแล้วอ่ะตอนที่อยู่บ้านแม่ย่าก็คือครูพักลักจำหลายอย่างทำหลายอย่างทำกับข้าวแม่ย่าทำกับข้าวเบลล้างจานเบลก็เป็นลูกมือเบลก็ทำแบบช่วยแกแบบผัดนู่นผัดนี่แบบอย่างเช่นแบบของทอดใช่ไหมเบลก็จะไปนั่งทอดอะไรแบบเนี้ยมันก็จะง่ายๆถ้าเป็นของทอดแกก็จะให้ทำแต่ถ้าเป็นแกงพวกแกงอะไรเงี้ยแกก็จะตื่นตั้งแต่เช้ามาแกงตอนเที่ยงก็จะได้กินเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเรียนรู้มาจากแกคือบอกเลยนะทุกคนแม่สามีคนอิหร่านนะไม่รู้ประเทศอื่นเป็นหรือเปล่าหรือประเทศไทยเป็นแบบไหนนะเบลก็ไม่เคยเจอเนาะเบลก็เจอแต่ประเทศอิหร่านเนี่ยก็เคยมาแต่งงานที่ประเทศอิหร่านแต่งครั้งเดียวเพราะว่าพยายามหาผัวที่เมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้สักทีทุกคนมันไม่ได้เลยแล้วเราก็ไม่เคยเจอมีประสบการณ์แม่ผัวเมืองไทยเป็นยังไงเราไม่เคยเจอแล้วก็มีประสบการณ์ที่เมืองอิหร่านนี่แหละประเทศอิหร่านอย่างเดียวว่าแม่ผัวเป็นแบบนี้แบบนี้ตอนนั้นที่เบลแต่งงานกับพ่อบ้านเบลอายุ 24 ปีทุกคนเบลก็ยังเป็นแบบวัยรุ่นแบบยังไม่มีลูกเรายังคิดไม่เป็นหรอกเราก็แบบเป็นความคิดวัยรุ่นน่ะแล้วเบลเองเป็นคนตรงๆเป็นคนโผงผางเป็นคนพูดคิดแบบไหนเบลก็พูดไปแบบนั้นเป็นคนคิดแบบพูดไม่คิดเป็นคนแบบนี้เป็นคนแบบพูดไม่คิดแบบเวลาไม่ชอบก็จะพูดออกไปเลยเป็นคนอย่างนี้แต่ว่าพอเรามาอยู่ประเทศอิหร่านนะมันประสบการณ์มันสั่งสอนให้เราเรียนรู้หลายอย่างการโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมันจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในความคิดของเราด้วยจากที่เคยเป็นคนตรงๆเราก็เปลี่ยนความคิดใหม่เราเป็นคนตรงๆพูดตรงๆใช่ไหมเราก็เปลี่ยนความคิดใหม่ตั้งแต่มาอยู่ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็คือเราไม่รู้จักเขาตั้งแต่แรกเราไม่รู้ว่าเขาจริงใจกับเราไหมแม้กระทั่งผัวแม้กระทั่งสามีใช่ไหมคนอื่นด้วยเราก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่จัดการความคิดตัวเองเราต้องรู้ว่าเราจะพูดกับใครแบบไหนอะไรยังไงกับผัวนี่ก็คือเวลาเราพูดได้หลายอย่างเราความรู้สึกเรารู้สึกอะไรเราก็พูดไปแต่สิ่งเดียวที่เราห้ามพูดก็คือเรื่องเงินกับผัวก็คือเราต้องเก็บไว้ในลึกใต้บึ้งหัวใจของเราเลยเรื่องเงินเนี่ยอย่าได้พูดกับผัวเด็ดขาดว่าเรามีเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ห้ามพูดเด็ดขาดกับคนอื่นเราไม่รู้นะแต่ว่ากับผัวเราก็คือเราต้องเก็บให้มันแน่นๆกำมือให้มันแน่นๆผัวมันจะมาง้างออกต่อยแม่งเลยจ้า กับแม่ย่ากับอะไรอย่างเงี้ยบางแต่ก่อนนะเบลก็พูดกับแกตรงๆทุกอย่างก็พูดไปแหละชีวิตเรามันเป็นแบบนู้นแบบนี้เบลก็เคยพูดกับแกตรงๆในหลายอย่างพ่อแม่เบล หย่าร้างกันนะเบลเป็นคนแบบนี้นะหาเช้ากินค่ำแม่ย่าอันนี้ก็เข้าใจ standard เราอยู่แล้วแกไม่ได้ว่าแต่ความรู้สึกในใจลึกๆบางทีเบลก็ไม่ได้พูดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างกับพี่สาวเหมือนกันเพราะอย่างที่เคยบอกเขาไม่ได้แบบว่าเข้าข้างเราตลอดเวลาหรอกเขาเอ็นดูสงสารเราเขารักลูกชายเขาเขาก็รักเราด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าความที่เราเป็นคนแบบ ใส่ใจคนอื่นเป็นคนตรงๆแบบนี้เขาก็เห็นว่าเราไม่ค่อยโกหกเขาก็เลยแบบเอ็นดูเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยกับแม่ย่าคนอิหร่านก็จะเป็นแบบนี้แต่กับคนอื่นบางทีเราไม่รู้นะเขาเป็นคนยังไงแม่ย่าบางคนก็จะเป็นแบบโอ้ยร้ายร้ายมากแบบนี้อุ้ยร้ายเอาแบบทุกสิ่งทุกอย่างร้ายมาแบบร้ายเราทำดีแค่ไหนเขาก็มองว่าเราร้ายอยู่ดีเราทำดีให้ตายเขาก็แบบไม่ชอบเราอยู่ดีคนไม่ชอบกันอ่ะมันยังไงมันก็ไม่ชอบมันก็เปลี่ยนความคิดไม่ได้แต่ละคนมันมีความคิดไม่เหมือนกันใช่ไหมเราก็เลยแบบต้องดูด้วยว่าเวลาที่เรามาอยู่ที่ต่างประเทศหรือว่าได้แม่ผัวเงี้ยเราต้อง serve ดูก่อน sample ดูก่อนว่ามันจะแบบเขาเป็นคนยังไงต้องหยั่งเชิงดูก่อนเขาเป็นคนแบบนี้เขาเป็นเราทำดีแล้วเขาจะดีกับเราไหมถ้าเขาทำไม่ดีกับทำดีไปแล้วเขาทำไม่ดีกับเราตอบเงี้ยเราก็แบบต้องคิดแล้วนะต้องมีความคิดแบบ save ตัวเองไว้ก่อนแล้วนะทุกคนแต่เบลก็โชคดีอีกอย่างก็คือพี่สาวกับแม่ย่านี่ก็คือเป็นคนไม่ได้ร้ายกับใครเขามีประสบการณ์ของเขาเขาเป็นคนแบบว่าใครดีมากับเขาเขาก็ดีกับเราตอบแบบนี้เขาเป็นคนแบบดีก็ดีมาร้ายก็ร้ายมาอะไรเงี้ยเขาเป็นคนแบบนี้ก็โชคดีที่เราแบบ คุยกันแล้วเรารู้สึกถูกคอใหม่ๆเราอาจจะแบบโอ้ไม่ค่อยถูกกันเรายิ่งภาษาไม่ได้แบบนู้นแบบนี้ก็เราแบบ แม่ย่านี่แกจะเป็นคนแบบชอบสอนอย่างที่เบลเคยบอกแกก็จะสอนให้เราถ้าเราแบบซึมซับถ้าเราทำเป็นถ้าเราทำได้แกก็จะภูมิใจในตัวเราที่เราแบบเราทำได้หลายอย่างอย่างที่แกเคยสอนไปเย็บปงเย็บผ้าทำกับคงกับข้าวทำงานบ้านแกก็แบบจะสอนเราแบบเนี้ยถ้าเราทำได้อย่างที่แกสอนแกก็จะภูมิใจในตัวเราเขาก็จะเริ่มแบบรู้สึกรักรู้สึกเอ็นดูเรามีอะไรเขาก็อยากจะบอกเราแล้วก็เป็นคนแบบว่าพยายามที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะทุกคน อีกอย่างหนึ่งแม่ย่าคนอิหร่านนี่เขาเป็นคนแบบนี้ใช่ไหมเขาเป็นคนชอบคนขยันชอบคนเรียนรู้ไม่ชอบคนแบบว่าขี้แย ถ้าเราเบลเคยมีครั้งหนึ่งที่เบลแบบร้องไห้แบบอยากกลับบ้านนะทุกคนเวลาที่เบลแบบทะเลาะกับผัวใช่ไหมเบลก็จะชอบโทรหาแม่ย่าไปหาแม่ย่าอย่างเงี้ยแล้วก็ไปหาแกบ่อยเนาะก็จะจนแบบแกแบบเบื่อไปว่าทำไมเบลต้องแบบอ่อนแอแกไม่ชอบให้เราอ่อนแอคนอิหร่านนี่ก็คือไม่ค่อยร้องไห้ให้คนอื่นเห็นนะทุกคนเขาก็จะแบบร้องไห้ถ้าร้องไห้เขาร้องไห้ไหมไม่รู้นะแต่ผัวเบลก็คือไม่เคยร้องไห้เลยไม่เคยเห็นผัวร้องไห้เลยทุกคนไม่เคยเลยตั้งแต่รู้จักกันมา ไม่เคยเลย ไม่เคยเห็นผัวร้องไห้เลย แล้วนางก็ไม่ร้องไห้ แม้แต่ทะเลาะกันนางก็จะหน้าหงิกหน้างอ แต่ว่านางไม่ร้องไห้ เบลนี่ไปแล้ว น้ำตามาเป็นเขื่อนอุบลรัตน์แล้วจ้ะมาน้ำตานี่มาเป็นเขื่อนเลย แบบร้องไห้ฟูมฟายแบบทำไมต้องแบบนี้แบบร้องไห้โฮเสียงดังแม่ย่ากับพี่สาวก็เลยแบบปลอบแบบใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมแต่เราต้องร้องไห้แม่ย่ากับพี่สาวก็คือไม่ชอบให้เราร้องไห้เลย ให้เราแบบเป็นคนแกร่งเป็นคนสู้อะไรอย่างเงี้ยเขาชอบให้เราเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราขี้แยมากๆร้องไห้มากๆเลยเนี่ยยิ่งเรามาอยู่ต่างแดนแบบมันมีอะไรกระทบกระเทือนจิตใจหน่อยแบบร้องไห้กลับบ้านกลับบ้านอยากกลับบ้านอย่างเดียวนี่ไม่ได้เขาก็แบบ กลับไปเลยแล้วจะมาทำไมแล้วจะแต่งงานทำไมเขาจะว่าให้เราอย่างนี้เลยนะทุกคนถ้าเราไม่แกร่งพอ เราต้องเดินหน้าสู้อะทุกคนเราจะถอยไม่ได้เพราะเราก้าวขาออกมาแล้ว เราพยายามมาขนาดนี้แล้วเราจะถอยเหรอคือถ้าเราจะมาอยู่ตรงนี้นะอยู่บ้านในประเทศอิหร่านวัฒนธรรมเขาเราต้องเปลี่ยนแปลง mindset เราใหม่ เราต้องแบบว่าเข้ากับเขาให้ได้เข้ากับแม่ผัวเข้ากับพี่สาวกับเขาให้ได้ ถ้าเรามองแล้วว่าเออพี่สาวกับ ญาติผัวเนี่ยมีแบบว่าพี่สาวใช่ไหมอย่างยกตัวอย่างครอบครัวเบลก็คือมีแม่ย่ากับพี่สาว เราต้องเข้ากับเขาให้ได้ เราต้องเป็นแบบคนแบบว่าต้องแบบเป็นเพื่อนกับเขาให้ได้ ถ้างั้นเราก็อยู่ด้วยกันยาก มันก็จะคุยด้วยกันยาก แล้วยิ่งเวลามาอยู่ที่ประเทศอิหร่านก็คือ เราไปไหนมาไหนเองเนี่ยไม่ค่อยได้ เราต้องรอผัวอย่างเดียว ถ้ารอผัวมากๆอุ้ยผัวแม่งไปกับเพื่อนไปทำแต่งงแต่งงานขนขวายหาแต่เงินแต่งานอะไรเงี้ยไม่มีเวลาให้เรามันจะยากเราจะได้อยู่แต่บ้านอย่างเดียวมันก็เลยแบบ เราต้องแบบเข้ากับพี่สาวให้ได้เข้ากับแม่ย่าให้ได้ เวลาเราอยากไปช้อปปิ้งชุดชั้นนงชุดชั้นในอะไรก็ว่าไปเครื่องสำอางเวลาไปช้อปปิ้งอย่างเงี้ยผัวมันไม่รอเราหรอกทุกคนเราต้องไปกับผู้หญิงด้วยกันเขาถึงจะเข้าใจเราอะถ้าเราเข้ากับแม่ผัวได้เข้ากับพี่สาวได้เราจะอยู่ได้แบบยาวๆเลยนะทุกคนเออถ้าใครแบบว่าเก่งเออแบบไปไหนมาไหนคนเดียวได้ผัวไม่ว่าผัวให้ตังค์แบบรูดปื๊ดรูดปื๊ดไปคนเดียวช้อปปิ้งคนเดียวอยู่คนเดียวได้แบบนั้นอันนั้นคือเลิศเลิศมากมอบรางวัลให้เลย เก่งเก่งที่สุดแต่ว่าเบลเนี่ยไม่ค่อยได้เวลาที่เบลจะไปธนาคารอย่างกิ๊กเงินผัวซ่อนเงินผัวเปิดบัญชีผัวมันไม่ค่อยพาไปอ่ะมันทำแต่งานอย่างเดียวมันไม่ค่อยมีเวลาให้เรา เราก็ต้องแบบ ให้พี่สาวพาไป เราเขียนไม่ได้อะไรไม่ได้อย่างงี้ใช่ไหมเราก็ต้องให้พี่สาวเป็นคนช่วย พี่สาวเป็นคนบอกเป็นคนสอน อย่างอิหร่านมันก็จะมีนะทุกคนแอปพลิเคชันที่แบบว่าโอนเงินผ่านโทรศัพท์ในประเทศอิหร่านเงี้ยมันก็มีเหมือนกันนะเบลก็ได้ให้พี่สาวนี่แหละเป็นคนสอนพี่สาวก็บอก ถ้ามีเงินในบัญชีอยากโอนเงินมาเก็บอยากเอาเงินมาซื้อทองไม่ต้องแบบรอให้ผัวไปโอนตู้ ATM อย่างเงี้ยกดโทรศัพท์เลยพี่สาวก็บอกโอนแบบนี้แบบนี้เบลไปทำกับพี่สาว หลายรอบมากแอปพลิเคชันนี่ตอนนี้ทุกวันนี้ก็คือทำเป็นแล้ว โอนเงินในโทรศัพท์ผัวให้เงินมานี่ โอนเข้าบัญชีเลยจ้าไม่ต้องเอา บัตรไม่ต้องเอาเงินมาให้นะไม่อยากได้อยากได้แบบเงินเข้าบัญชีอย่างเดียวพอเงินเข้าบัญชีปุ๊บโอนให้แม่ย่าปั๊บแม่ย่าก็ไปซื้อทองให้ปุ๊บเก็บไว้เข้าเซฟอย่างเดียวแค่นั้นจบไม่ต้องแบบว่าผัวเห็นเงินแบบไม่ต้องให้ผัวรู้ว่าเราเท่าไหร่เท่าไหร่นี่เรามีแบบโอนปุ๊บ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 อย่างนี้เลยพี่สาวก็จะสอนอย่างนี้เบลเองเป็นคนชอบเรียนรู้เป็นคนชอบแบบใครพูดอะไรเบลก็จะฟังนะเวลาเขาพูดดีเขาพูดเขาสอนเราเบลก็จะเรียนรู้แล้วเบลก็จะฟังเวลาพี่สาวบอกเนี่ยแล้วเราเบลมองว่าพี่สาวก็เป็นพี่สาวคนหนึ่งเขาบอกเขาสอนเราดีเขาแนะนำในทางที่ดีเก็บเงินเก็บทองซื้อประกันในชีวิตตัวเองเนี่ยเขาจะสอนเราในดีมาก ค่ะเย็บพงเย็บผ้าเนี่ยเขาสอนเราดีมากเบลก็เลยมอง รักเขาเหมือนเขาเป็นพี่แล้วรักแม่ผัวก็เหมือนเขาเป็นแม่เราแล้วเนี่ยถ้าเราเข้ากับเขาได้เราอยู่กับเขาได้มันจะอยู่ด้วยกันง่ายมันจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้แบบสบายๆเราเวลาเรามีเรื่องทุกข์ใจอยากขอความช่วยเหลือจากเขาเนี่ยเขาก็จะยื่นมือมาช่วยเราทันทีทุกคนเจ็บไข้ได้ป่วยโทรมาเป็นคนแรกเนี่ยแต่ว่าก็โชคดีที่เจอคนดีด้วยแล้วแม่ย่ากับพี่สาวก็คือมีประสบการณ์แม่ผัวกันทั้งคู่ก็เลยแบบไม่อยากเป็นคนไม่ดีในสายตาลูกสะใภ้ก็เลยไม่เนี่ยเบลก็เลยโชคดีอีกอย่างหนึ่งที่แบบเจอคนดีแต่ละบางคนนะเจอแบบไม่เหมือนกันบางคนถูกแม่ผัวไล่ออกจากบ้านอย่างนี้ก็มีนะมันก็เจอแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันเราจะโชคดีหรือโชคร้ายที่มาอยู่ที่นี่บางทีผัวมันก็รักแม่ผัวเกินไปฟังความข้างเดียวเนี่ยมันก็เราก็ต้อง say goodbye แล้วแหละทุกคนนะสำหรับเบลนะในความรู้สึกเบลถ้าเจอแบบนั้นเบลก็คงจะไม่ทนกัดฟันโอ้ยอยู่ต่อไปอย่ามาทุบมาตีไล่เราออกจากบ้านผัวก็แม่งก็ฟังเมียแม่อย่างเดียวแล้วก็ไปจ้ะไปหาเอาคนที่ดีกว่าเธอเราก็ถอยไปตั้งหลักก่อนละวะ ถ้าจะมาแบบนั้นถ้าจะเจอแบบสไตล์นั้น ไปละจ้ะกูไปลาก่อนเก็บกระเป๋ามาแต่ตัวกูก็จะกลับแต่ตัวอะไรก็ไม่อยากได้ละไม่ได้สนใจละก็ไปก่อนละจ้ะแบบนี้เลยนะทุกคนในความรู้สึกเบลคิดแบบนี้แต่ก็โชคดีที่แบบเบลก็มองอยู่นะถ้าใครแบบมันไม่ดีกับเรามากๆมันบั่นทอนความรู้สึกเรามากๆเงี้ยเราก็ต้องถอยไปตั้งหลักก่อนนะไม่ใช่ว่าอุ้ยมันแบบร้ายมาเราก็จะยืนหยัดกัดฟันสู้สตาร์ทเครื่องแบบเร่งเครื่องใส่มันอย่างเดียว100คูณ100ไปแบบนั้นไม่เอาแบบนั้นก็เราก็ต้องหยั่งเชิงดูก่อนอันนั้นมันชั่งน้ำหนักดูมันพอ50-50อันไหนทนได้เราก็จะทนอันไหนทนไม่ได้ก็จะระเบิดมันลงไปแบบนี้ก็มีบางครั้งนะ
แต่ก็ต้องขอบคุณความอดทนของตัวเองนะที่อดทนมาได้จนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ขอบคุณประสบการณ์ที่เราสะสมมาไม่ให้เราถอดใจและการปล่อยวางของเรา มันทำให้เรามีชีวิตครอบครัวที่แบบดำเนินต่อไปได้โดยด้วยดีและเข้าใจในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างปล่อยวางได้หลายอย่างมากๆเลยทุกคนเบลเองก็มีพื้นฐานครอบครัวที่แบบมาแตกแยกมาก่อนเบลก็เลยเข้าใจในชีวิตว่า คนเรามันมีความอดทนไม่เหมือนกันเนาะตัวเบลเองนี่จะอดทนได้มากแค่ไหนถ้าเราเจอสามีแม่ผัวไม่ดีเราจะอดทนได้ไหมถ้าเราเจอแม่ผัวแบบนี้แบบนี้เราจะอดทนได้หรือเปล่าแต่ว่า โดยพื้นฐานครอบครัวของสามีเนี่ยของพ่อบ้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบร้ายมากพ่อบ้านนางเป็นคนมีเหตุผลถ้าแม่ย่าน่ะว่าให้เบลน่ะนางก็จะว่าแม่ตรงนั้นเลยถ้าเหมือนว่าแม่ย่าทำไม่ดีแต่ไม่เคยมีหรอกมีแต่เบลนี่แหละเป็นเด็กนิสัยไม่ดีแต่ต้องมีแบบขัดเกลากันบ้างพ่อบ้านนางก็จะว่าให้เราตรงๆเลยนะบางทีพ่อบ้านนางเองก็ปากเสียแม่ย่าก็จะแบบด่าตรงๆเลยอะไรอย่างงี้มันก็จะมีแบบเราอยู่กันเป็นแบบครอบครัวเขาก็เห็นเราเป็นลูกไปแล้วก็เลยมีความโชคดีอย่างหนึ่งที่แบบว่า เบลเองก็เป็นคนชอบพูดชอบคุยเป็นคนหัวเราะเฮฮาเป็นคนเข้ากับคนได้ง่ายมันก็เลยอาศัยอยู่ที่นี่ได้โดยไม่ลำบากทุกคนแต่ถ้าใครนะไปเจอแม่ผัวครั้งแรกเขาทำไม่ดีใส่ก็แบบเราก็อย่าเพิ่งไปถอดใจน้อยใจแบบตัดพ้อจะไปจะไปอย่างเดียวเราต้องเขาอาจจะแบบลองใจเราดูหยั่งเชิงเราดูหรือเปล่าว่าเรามีความอดทนไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบต้องแบบถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนั้นเรายืนหยัดก่อนเราอย่าเพิ่งถอยเราต้องลองสู้ดูสักตั้งก่อนถ้ามันแบบเราสู้ไม่ไหวเราค่อยถอยกลับไปตั้งหลักถ้ามันยังสู้ได้ถ้ามันแบบยังไปได้ยังแบบพอแบบค่อยๆถูๆไถๆไปอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแก้สถานการณ์ตรงหน้าไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งถอยแบบปุบปับโอ้ยมีอะไรกระทบกระเทือนใจหน่อยร้องไห้กลับบ้านไม่ได้ไม่ได้เราต้องอย่าเพิ่งถอยอย่าเพิ่งยอมแพ้เราเกิดมาเป็นคนครั้งหนึ่งมันต้องสู้กันสักตั้งซะก่อนทุกคนสู้มันไปซะก่อนค่อยแบบ มันจะชัยชนะมันจะเป็นแบบไหนจะโรยด้วยกลีบกุหลาบหรือว่าจะเป็นหนามก็เอาให้มันก่อนทุกคนเราก็สู้มันก่อนเลยวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ